พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ในเวลาของพระเจ้า สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สามข้อที่หนึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่ง และมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ นั่นหมายความว่าชีวิตของเรานั้นมีฤดูกาลคำว่าฤดูกาลในความหมายของชีวิตนั้นไม่ใช่เป็นฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝนแบบที่เราเข้าใจ แต่ฤดูในที่นี้หมายถึงว่าในแต่ละช่วงแต่ละจังหวะของชีวิตนั้นมีความแตกต่างกันไปเสมอเราจะไม่ได้ย่ำอยู่กับฤดูหนาวตลอดเวลาหรือฤดูแห่งความสุขตลอดเวลาในชีวิตแต่เราจะพบกับความสุขบ้างความลุ่มลุ่มดอนดอนในชีวิตและความเศร้าโศกเสียใจความสูญเสียอะไรต่างๆในชีวิตจะเกิดขึ้นสลับสับเปลี่ยนกันไปในชีวิตของเราซึ่งเป็นแผนการของพระเจ้าแน่นอนว่าเราซึ่งเป็นมนุษย์ เราไม่สามารถที่จะเข้าใจ ถ่องแท้ทั้งหมดในพระประสงค์หรือแผนการของพระเจ้าที่กำหนดเอาไว้ในชีวิตของเราแต่ละคนได้ครบถ้วนนะครับแต่ว่าให้เรามีความสุขกับฤดูกาลและช่วงเวลาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเพราะว่าเราอยู่ภายใต้การควบคุมการดูแลและการจัดเตรียมขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนธรรมของพระเจ้า ที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สาม ข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบสอง ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมปัญญาจารย์บทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบสอง มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ มีวาระสำหรับทุกสิ่ง มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่ง และมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ มีวาระให้กำเนิดและวาระตาย มีวาระเพาะปลูกและวาระถอนสิ่งที่ปลูกทิ้ง มีวาระฆ่าและวาระรักษาให้หาย มีวาระรื้อทลายลงและวาระก่อสร้างขึ้น มีวาระร้องไห้และวาระหัวเราะ มีวาระไว้ทุกข์และวาระเต้นรำ มีวาระโยนหินทิ้งและวาระเก็บรวบรวมหิน มีวาระสวมกอด และวาระงดเว้นการสวมกอด มีวาระแสวงหาและวาระทำหาย มีวาระเก็บรักษาไว้และวาระโยนทิ้งไป มีวาระฉีกขาดและวาระเย็บ มีวาระนิ่งเงียบ และวาระพูด มีวาระรัก และวาระเกลียด มีวาระสงครามและวาระสันติ ภารกิจที่พระเจ้าประทานให้มนุษย์ คนงานได้ผลประโยชน์อะไรจากการตรากตรำของเขา ข้าพเจ้าเห็นภารกิจซึ่งพระเจ้าประทานให้มนุษย์ ก็เพื่อให้พวกเขาสาละวนอยู่กับภารกิจนั้น พระองค์ทรงกระทำให้สรรพสิ่งงดงามตามวาระของมัน พระองค์ทรงบรรจุนิรันดร์กาลไว้ในจิตใจมนุษย์ด้วย แต่มนุษย์ยังค้นไม่พบว่า พระเจ้าทรงกระทำอะไรไว้ตั้งแต่ปฐมกาลจนกาลสุดท้าย ข้าพเจ้าทราบแล้วว่าสำหรับเขาไม่มีอะไร ดีไปกว่าเปรมปรีและร่าเริงตลอดชีวิตของเขา ยิ่งไปกว่านั้นของประทานจากพระเจ้าแก่มนุษย์ คือให้มนุษย์ได้กินดื่มและชื่นชมผลทั้งหมดจากการตรากตรำของเขา ข้าพเจ้าทราบว่า สารพัดที่พระเจ้าทรงกระทำก็ดำรงอยู่เป็นนิจ จะเพิ่มเติมอะไรเข้าไปอีกก็ไม่ได้ หรือจะหักอะไรออกเสียก็ไม่ได้ พระเจ้าทรงกระทำเช่นนั้นเพื่อให้คนทั้งหลายมีความยำเกรงเฉพาะพระพักตร์พระองค์ อะไรอะไรซึ่งเป็นอยู่ในปัจจุบัน ก็เป็นอยู่นานมาแล้ว อะไรอะไรที่เป็นมาก็เคยเป็นอยู่นานมาแล้ว และพระเจ้าทรงทำสิ่งเดิมซ้ำอีก การพิพากษาและอนาคตขึ้นอยู่กับพระเจ้า ยิ่งกว่านั้นอีกที่ภายใต้ดวงอาทิตย์ ข้าพเจ้าเห็นว่า ในที่ของความยุติธรรมมีความอธรรมอยู่ด้วย และในที่ของความชอบธรรม มีความอธรรมอยู่ด้วย ข้าพเจ้ารำพึงในใจว่า พระเจ้าจะทรงพิพากษาคนชอบธรรม และคนอธรรม เพราะมีการกำหนดไว้สำหรับทุกเรื่อง และสำหรับการงานทุกอย่าง ข้าพเจ้ารำพึงในใจเกี่ยวกับบรรดามนุษย์ว่า พระเจ้าทรงทดสอบพวกเขา เพื่อจะสำแดงว่า พวกเขาเป็นเพียงสัตว์ เพราะว่าเคราะห์ของบรรดามนุษย์กับเคราะห์ของสัตว์นั้นเหมือนกัน ฝ่ายหนึ่งตาย อีกฝ่ายหนึ่งก็ตายเหมือนกัน ทั้งสองมีลมหายใจอย่างเดียวกัน และมนุษย์ไม่มีอะไรดีกว่าสัตว์เพราะสารพัดก็อนิจจัง ทุกอย่างไปสู่ที่เดียวกัน ทุกอย่างเป็นมาจากผงคลีดิน และทุกอย่างกลับเป็นผงคลีดินอีก ใครจะรู้ได้ว่าวิญญาณของมนุษย์ไปสู่เบื้องบน และวิญญาณของสัตว์ลงไปสู่แผ่นดินโลก เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจึงเห็นว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าที่มนุษย์จะเปรมปรีในการงานของตน เพราะว่านั่นเป็นรางวัลของเขา ใครจะนำเขาให้เห็นว่า อะไรจะเป็นมาภายหลังเขา จบพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สาม ข้อหนึ่งถึงข้อ ยี่สิบสอง คุณผู้ฟังครับในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สามนี้นะครับ มีเนื้อหาที่ลึกซึ้งและก็ให้ข้อคิดมากมายเกี่ยวกับชีวิต เกี่ยวกับช่วงเวลาฤดูกาลของชีวิตและความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้านะครับ ในข้อแรกของบทนี้กล่าวว่า มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่ง และมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ ประโยคนี้นะครับแนะนำแนวคิดหลักของปัญญาจารย์ทั้งบทเอาไว้นั่นก็คือความเป็นเรียกว่าวงจรและการกำหนดเวลาของเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตเอาไว้นะครับผู้เขียนกำลังชี้ให้เราเห็นว่าทุกสิ่งในชีวิตนั้นมีจังหวะและมีเวลาที่เหมาะสมของมันที่ได้รับการกำหนดเอาไว้อย่างเหมาะสมเรียบร้อยแล้วโดยองค์พระผู้เป็นเจ้า และในข้อที่สองจนถึงข้อที่แปดนั้นผู้เขียนก็ได้ใช้ วิธีการเขียนที่เรียกว่าคู่ตรงข้ามเพื่อแสดงถึงวงจรชีวิตและธรรมชาติของชีวิตอย่างเช่นมีวาระเกิดและมีวาระตาย มีวาระปลูกและวาระถอนสิ่งที่ปลูกทิ้ง การใช้คู่ตรงข้ามกันนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความหลากหลายของประสบการณ์ของมนุษย์ที่ต้องพบต้องเจอเท่านั้น แต่ยังเน้นย้ำว่าทุกเหตุการณ์ในชีวิตล้วนมีเวลากำหนดที่เหมาะสมของมันอยู่แล้ว และข้อความเหล่านี้ยังสะท้อนถึงอำนาจสูงสุดของพระเจ้าในการกำหนดเวลาและฤดูกาล ซึ่งแสดงให้เราเห็นว่าชีวิตของมนุษย์นั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของพระเจ้าทั้งหมด แม้ว่าเราอาจจะไม่เข้าใจในทุกๆเรื่องเสมอไป แต่นี่เป็นหัวใจและเป็นแนวคิดหลักสำคัญที่จะปรากฏตลอดทั้งบท ของพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สามนี้นะครับ ส่วนในข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบนั้น ผู้เขียนตั้งคำถามเกี่ยวกับคุณค่าของงานและความพยายามของมนุษย์โดยถามว่า คนงานได้ผลประโยชน์อะไรจากการงานของเขา คำถามนี้นะครับอาจจะเป็นคำถามเชิงวาทศิลป์ที่อาจจะไม่ต้องการคำตอบโดยตรงแต่เป็นการกระตุ้นให้ผู้ที่อ่านหรือผู้ที่ได้รับคำถามนี้ พิจารณาถึงความหมายที่แท้จริงของการงานและความพยายามของมนุษย์ ส่วนในข้อที่สิบเอ็ดนั้นผู้เขียนได้กล่าวถึงความงดงามของการทรงสร้างของพระเจ้าโดยกล่าวว่า พระองค์ทรงกระทำให้สรรพสิ่งงดงามตามฤดูกาลของมัน แต่ในขณะเดียวกันก็เน้นย้ำถึงข้อจำกัดของความเข้าใจของมนุษย์ โดยกล่าวว่า พระองค์ทรงบรรจุโลกไว้ในจิตใจของมนุษย์ เพื่อมนุษย์จะมองไม่เห็นว่าพระเจ้าทรงกระทำอะไรตั้งแต่เดิมจนถึงกาลสุดปลาย นี่แสดงให้เห็นถึงความตึงเครียดระหว่างความงดงามในการทรงสร้างและข้อจำกัดของความเข้าใจของมนุษย์ของสติปัญญาของมนุษย์ หลังจากนั้นผู้เขียนได้เขียนสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์นั่นก็คือการชื่นชมยินดีและทำดีในชีวิต นั้นรวมไปถึงการเพลิดเพลินกับผลแห่งการงานของตน โดยมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของประทานจากพระเจ้า นี่เป็นแนวคิดสำคัญที่ปรากฏหลายต่อหลายครั้งในพระธรรมปัญญาจารย์ ซึ่งได้เน้นย้ำความสำคัญของการมีความสุขในปัจจุบันนี้ และในข้อที่สิบสี่กล่าวถึงความสมบูรณ์และความไม่เปลี่ยนแปลงของการกระทำของพระเจ้าโดยกล่าวว่า ข้าพเจ้าทราบว่าสิ่งใดๆที่พระเจ้าทรงกระทำก็ดำรงอยู่เป็นนิจ จะเพิ่มเติมอะไรเข้าไปอีกก็ไม่ได้ หรือจะชักอะไรออกเสียก็ไม่ได้ นี่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อในอำนาจสูงสุดและความสมบูรณ์แบบของพระเจ้า และในข้อถัดไปนั้นนะครับ ปัญญาจารย์ได้แสดงแนวคิดเรื่องวงจรของเวลาและการทำงานของพระเจ้าในประวัติศาสตร์โดยกล่าวว่า อะไรอะไรซึ่งเป็นอยู่ในปัจจุบันก็เป็นอยู่นานมาแล้ว อะไรอะไรที่จะเป็นมาก็เคยเป็นอยู่นานมาแล้ว นี่สะท้อนถึงแนวคิดเรื่องการควบคุมของพระเจ้าเหนือกาลเวลาและเหนือประวัติศาสตร์นะครับ และปัญญาจารย์ได้กล่าวถึงความไม่สมบูรณ์แบบของระบบความยุติธรรมของมนุษย์ที่มีให้กัน และพูดถึงความเชื่อในการพิพากษาสุดท้ายโดยพระเจ้า ผู้เขียนกล่าวว่าในที่ของความยุติธรรมมีความชั่วร้ายอยู่ด้วย และในที่ของความชอบธรรมมีความอธรรมอยู่ด้วย แต่ได้เสริมว่าพระเจ้าจะทรงพิพากษาคนชอบธรรมและคนอธรรม นี่แสดงให้เห็นว่าแม้ในโลกนี้จะมีความไม่ยุติธรรมปรากฏอยู่ แต่ในที่สุด พระเจ้าจะทรงพิพากษาอย่างยุติธรรมแน่นอน และปัญญาจารย์ได้เปรียบเทียบมนุษย์กับสัตว์ โดยเน้นย้ำถึงความเท่าเทียมกันในแง่ของความตายและความไม่แน่นอนอาจจะเกี่ยวกับชะตากรรมหลังความตาย โดยผู้เขียนกล่าวว่า เหตุการณ์ของบุตรมนุษย์กับเหตุการณ์ของสัตว์เดรัจฉานนั้นเหมือนกัน คือเป็นเหตุการณ์อันเดียวกัน ฝ่ายหนึ่งตายอีกฝ่ายหนึ่งก็ตายเหมือนกัน นี่อาจจะเป็นการเชื่อมโยงแนวคิดเรื่องความอ่อนน้อมถ่อมตนของมนุษย์เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าและการยอมรับข้อจำกัดของความรู้ของมนุษย์เกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย และผู้เขียนได้สรุปในข้อที่ ยี่สิบสอง ด้วยการเน้นย้ำความสำคัญของการมีความสุขกับปัจจุบันและการทำงานของตน เนื่องจากว่าอนาคตนั้นมันไม่แน่นอนนะครับปัญญาจารย์กล่าวว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าที่มนุษย์จะชื่นชมยินดีในการงานของตน ด้วยว่านั่นเป็นส่วนของเขา นี่สะท้อนถึงแนวคิดเรื่องการยอมรับและชื่นชมกับสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ในปัจจุบันแทนที่จะมัวกังวลกับอนาคตที่ไม่แน่นอนนะครับ เมื่อเรามองภาพรวมของพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สามเราจะเห็นแนวคิด ในหลายประการด้วยกันนะครับคือแนวคิดเรื่องวงจรของเวลาและฤดูกาล บทนี้เนี่ยเน้นย้ำว่าทุกสิ่งในชีวิตนั้นมีเวลาที่เหมาะสมของมัน และเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตนั้นล้วนเป็นส่วนหนึ่งของวงจรที่ใหญ่กว่า และอีกประการหนึ่งคือความไม่แน่นอนของชีวิตและข้อจำกัดของความเข้าใจของมนุษย์ พระธรรมบทนี้แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ไม่สามารถจะเข้าใจแผนการทั้งหมดของพระเจ้าได้ และเราจะต้องยอมรับความไม่แน่นอนนี้ และอีกประการหนึ่งความสำคัญของการชื่นชมยินดีในชีวิตของเราในปัจจุบันแม้จะเผชิญกับความไม่แน่นอนและข้อจำกัดอย่างไรก็ตามแต่บทนี้ในพระธรรมปัญญาจารย์ได้ส่งเสริมให้เรามีความสุขและพึงพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในปัจจุบันนะครับ และในประการสุดท้ายได้พูดถึงอำนาจสูงสุดและแผนการของพระเจ้า ที่เน้นย้ำว่าทุกสิ่งอยู่ภายใต้การควบคุมขององค์พระผู้เป็นเจ้าและพระเจ้าทรงมีแผนการสำหรับทุกสิ่งแม้ว่าเราอาจจะไม่เข้าใจในแผนการทั้งหมดนั้นก็ได้นะครับ ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบและความคาดหวัง บทเรียนจากพระธรรมปัญญาจารย์บทนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง มันเตือนใจเราให้ชะลอลงบ้างและตระหนักถึงจังหวะชีวิตของเรา ให้เราเห็นคุณค่าของแต่ละช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุข หรือช่วงเวลาแห่งความทุกข์ และให้เราวางใจในแผนการของพระเจ้า แม้ว่าเราอาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดก็ตาม แทนที่จะเอาแต่กระหืดกระหอบเร่งรีบเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมาย แต่ว่าเราไม่ได้มีความสุขกับปัจจุบันหรือสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา ดังนั้นให้เรากลับลงมาชะลอความเร็วในการใช้ชีวิตของเราลง แล้วก็มีความสุขกับปัจจุบันกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ในขณะที่เรากำลังเดินทางในการดำเนินชีวิตบนเส้นทางแห่งชีวิตของเราไปอย่างมีความสุขนะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวัน มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับ ซึ่งผู้เขียนท่านได้บรรยายเอาไว้อย่างนี้ว่า เมื่อเร็วๆนี้เพื่อนรักคนหนึ่งของข้าพเจ้าที่มีอายุเพียง สามสิบสาม ปี ต้องสูญเสียสามีไปอย่างกระทันหัน เพื่อนของข้าพเจ้านั้นมีลูกสาวสามคนอายุห้าปี สามปีและแปดเดือน เขาเริ่มป่วยเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาวเมื่อปลายปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด นับจากนั้นเธอและสามีก็ตั้งใจจะสร้างช่วงเวลาที่ดีของครอบครัวเพื่อลูกน้อยทั้งสามคน แม้ทั้งคู่จะต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัว แต่ก็พยายามอย่างดีที่สุดที่จะจัดสรรเวลาเพื่ออยู่ร่วมกัน กอดและบอกรักกันเสมอเสมอ คุณพ่อจะย้ำเสมอว่า พ่อรักแม่ พ่อรักลูกๆพระเจ้าทรงแสนดี ในเวลาของพระเจ้าทุกสิ่งสวยงามที่สุด อีกเพียงสี่เดือนต่อมา พระเจ้าก็ทรงรับเขากลับไปอยู่กับพระองค์ในวัยเพียงสามสิบเก้าปี ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจอย่างมากของครอบครัวและเพื่อนๆ คุณผู้ฟังครับ คำว่าฤดูกาล และวาระ เป็นคำที่ใช้เพื่อชี้ให้เห็นว่า ทุกสิ่งใต้ดวงอาทิตย์ที่มีความจำกัดนั้น ได้รับการครอบครองดูแลอยู่ภายใต้พระเจ้าองค์นิรันดร์ผู้ไม่ทรงถูกจำกัดด้วยเวลา และในข้อที่สิบเอ็ดก็ได้สรุปเอาไว้อย่างสวยงามว่า พระองค์ทรงกระทำให้สรรพสิ่งงดงามตามวาระของมัน พระองค์ทรงบรรจุนิรันดร์กาลไว้ในจิตใจมนุษย์ด้วย สำหรับภรรยาและลูกน้อยทั้งสามคน การจากไปของคุณพ่อนั้น แม้จะเป็นเรื่องยากที่จะทำใจ แต่ลูกๆก็เติบโตพอที่จะจดจำความรักของพ่อได้ และสิ่งหนึ่งที่ ข้าพเจ้าเชื่อว่าจะเป็นนิรันดร์กาลในหัวใจของครอบครัวนี้ก็คือ ภาพของคุณพ่อที่อ่อนแรงเพราะรับการรักษา แต่ก็มุ่งมั่นตั้งใจจะใช้เวลากับพวกเขาอย่างมีความสุขที่สุด พวกเขาคือครอบครัวที่เชื่ออย่างสุดใจว่า วันเวลาทุกอย่างถูกจัดวางไว้แล้วในพระเจ้าผู้ทรงเชื่อถือได้ และวันหนึ่ง พวกเขาจะได้พบกันและกันภายใต้พระสัญญาในองค์พระเยซูคริสต์อย่างแน่นอน คุณผู้ฟังครับอยากจะให้คุณผู้ฟังได้ถามตัวท่านเองนะครับว่าตอนนี้ตัวท่านนั้นกำลังอยู่ในช่วงของวาระใดของชีวิต หากเป็นวาระที่ดี ก็ขอให้ท่านอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้า หากเป็นวาระที่ยุ่งยาก ก็ขอให้ท่านอธิษฐานทูลขอสติปัญญาและกำลังที่เข้มแข็งจากพระองค์ผู้ทรงประทานให้กับทุกคนด้วยพระทัยกว้างขวางและไม่ทรงตำหนิและไม่มีขอบเขตใดๆมาจำกัดความรักของพระองค์ได้ คุณผู้ฟังครับดังนั้นหนุนใจเราทั้งหลาย ว่าชีวิตของเรานั้นมีวาระ และก็มีฤดูกาลที่แตกต่างกันไป บางคนกำลังอยู่ในฤดูกาลอยู่ในวาระที่งดงามที่สวยงาม บางคนอาจจะกำลังอยู่ในวาระอยู่ในฤดูกาลแห่งความแห้งแล้งความทุกข์ยากลำบากและในช่วงฤดูกาลของความร่วงโรยหรือฤดูกาลแห่งความสูญเสีย ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ขอให้เราได้จดจำและก็พิจารณาเอาไว้นะครับในชีวิตของเราเสมอว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในวาระใด จะอยู่ในฤดูกาลใดของชีวิตคุณผู้ฟังครับพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงอยู่เหนือการควบคุมของเวลาไม่มีสิ่งใดจะมาจำกัดฤทธานุภาพและความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้เลยนะครับพระองค์ทรงอยู่เหนือเวลาอยู่เหนือมิติของฤดูกาลดังนั้นเราจึงสามารถที่จะเข้าไปพึ่งพิงในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราได้ ทุกฤดูกาลของชีวิตเราทุกวาระของชีวิตเราแม้จะเป็นวาระที่น่ากลัว แม้จะเป็นวาระที่เราไม่อยากพบอยากเจอ แต่เราสามารถที่จะได้รับการพักสงบอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าที่มีความมั่นคง ผู้ทรงเป็นศิลา ที่ลี้ภัยเป็นป้อมปราการที่หลบภัยที่คุ้มภัยสำหรับเราทั้งหลายได้ตลอดเวลาดังนั้นหนุนใจเรานะครับเมื่อเราทราบข่าวดีนี้ทราบข่าวประเสริฐนี้แล้ว จำเอาไว้แล้วยึดมั่นไว้ในชีวิตของเราว่าไม่มีผู้ใดอีกแล้วในโลกนี้ที่จะอยู่เหนือ ฤดูกาลอยู่เหนือวาระต่างๆของชีวิตนอกเหนือจากองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราที่เราจะพึ่งพิงพระองค์ได้เสมอในทุกวาระของชีวิตเรานะครับ เอาล่ะครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ไว้กลับมาพบกันใหม่ ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมประดับโลกอันมืดมน โลกนี้น่ากลัวอาธรรมเลวร้ายแยบยนพระเจ้าทรงสร้างโลกมา แต่ซาตานผีมารมันเข้าครอบครอง ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมช่วยส่องโลกให้เรืองรอง โลกแสนชั่วช้า หมู่มารรานรู้ประยองพระธรรมคือกฎแห่งทอง เพื่อปกครองพิภพสันติสุขและยืนยง โอ้พระธรรมพ แสงแห่งพระวิญญาณเหมือนโคมทองส่องตระการส่องเท้าของข้าพระองค์ ชีวิตของข้า อยู่ในห่วงอันตรายพระธรรมจะไม่เรือนหายลืมลงไปจากใจข้าพระองค์ ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมประดับชีวิตมั่นคง ช่วยชี้ช่วยเตือนอย่ามัวเมาและลุ่มหลง พระธรรมนำข้ามุ่งตรง สู่สถานนั้นบริสุทธิ์ของรวมพระองค์ โอ้พระธรรม พระแสงแห่งพระวิญญาณเหมือนโคมทองส่องตระการส่องเท้าของข้าพระองค์ ชีวิตของข้า อยู่ในห่วงอันตรายพระธรรมจะไม่เรียนหายลืมลงไปจากใจข้าพระองค์ ฟ้า ประดับเดือน เปรียบเสมือนพระธรรมประดับชีวิตมั่นคง ช่วยชี้ช่วยเตือนอย่ามัวเมาและลุ่มหลง พระธรรมนำข้ามุ่งตรง สู่สถานนั้นบริสุทธิ์ของรวมพระองค์